สวัสดีค่ะมื้อนี้ทีมงานรถบรรทุก ISUZU TANGPARK นะคะอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิมื้อนี้เฮามาส่งมอบความสุขให้กับลูกค้า VIP ก็คือคุณเสกสรรเพ่งปัญจาหรือว่าหจกสปันแตงค่าวัสดุนั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านนี้ซื้อรถกับเฮานะหลายคันคักๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าซื้อกับเฮาเป็นคันที่เท่าไหร่แล้ว
สำหรับเฮียเสกนะครับร้านสอปั้นแต่งนะครับ ก็ออกรถคันนี้นะครับ เป็นคันที่ 18 แล้วนะครับ ที่ซื้อกับผมนะครับ ก็รถในกิจการของเฮียเสกก็มีทั้งหมด 26 คันนะครับ
ความประทับใจให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างคือเลือกใช้บริการซื้อรถกับทาง ISUZU TANGPARK ค่ะ
ประสบการณ์ของผมตั้งแต่ปี53เฮ็ดธุรกิจ วัสดุก่อสร้างมาก็ใช้แต่อีซูคือจุดดีของอีซูนะครับ คือหนึ่งประหยัดน้ำมันครับสอง เวลาขายราคาไม่ตก สาม เซลล์กับบริการดีครับ ทั้งผู้จัดการใหญ่เฮียไม้ ใจใหญ่ใจสปอร์ต เลือกใช้ต้อง ISUZU TANGPARK ครับ